วีดกรีดกรีดร้องเก่งใช่แต่ถ้าพอคิดเลขละมึงเอ้ยนั่งจ่อยเลย เอ บี ซี จำไม่ค่อยได้หรอก เพราะแม่ไม่ค่อยให้ฝึกดึงความจำมาใช้งาน สามทุ่มแล้วไงที่เราคุยกันน่ะ ไหนบอกว่าหนูจะเลิกไง แต่ถ้าเราบอก เอ๊ะ เราตกลงกันไว้กี่โมงนะ อันนี้คือการฝึกให้เขาทวนตัวเองไหม ดังนั้นเวลาทวนตัวเองสมองส่งสัญญาณไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บไฟฟ้าไหม ดังนั้นถ้าเขามีสมองความทรงจำที่ดี เวลาเขาไปเรียนเขาจะสนุกกับการเรียนมากขึ้นไหม ในเมื่อกูจำได้แล้วกูเก่งขึ้นแล้วกูได้คะแนนดีซะเหลือเกิน เขาจะ happy ในการเรียน ดังนั้นเขาก็จะชอบเรียน เขาก็จะชอบศึกษามากขึ้น ก็จะชอบอ่านหนังสือมากขึ้น แม่ต้องการคือหน้าที่ของเขา เด็กห้าขวบ คุณไม่เคยเหรอเวลา เวลาที่คุณรู้หน้าที่ว่าจะต้องไปซักผ้าบ่ายสองอ่ะ แล้วคุณเล่นไถ TikTok จนเลยบ่ายสองอ่ะ หรือคุณไม่เคยเหรอ ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วกดเลื่อนตี